คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.มีมติเห็นชอบให้ปฏิรูปรัฐวิสาหกิจโดยแยกการกำกับดูแลออกจากรัฐวิสาหกิจ และเปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมเป็นผู้ประกอบการเพื่อส่งเสริมการแข่งขันและการนำทรัพย์สินมาบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินรัฐวิสาหกิจอย่างการรถไฟแห่งประเทศไทยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.รวมถึงสายการบินแห่งชาติอย่างการบินไทยด้วย ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ทำไมระบบการขนส่งของประเทศที่รัฐวิสาหกิจดูแลอยู่จึงเกิดปัญหาการขาดทุนเรื้อรังมานานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือคนร.จะเข้ามาแก้ไขและปฏิรูปรัฐวิสาหกิจได้สำเร็จหรือไม่
พูดกันมานานพอมาถึงวันนี้รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคงจะทำอะไรได้มากละมั้งคะการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจถึงถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญนะคะ คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจตอนหลังเราเรียกว่าซุปเปอร์บอร์ดนะคะอาจารย์ ประชุมกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผ่าตัดออกมาเลยชัดๆเลยนะคะอันดับแรกคือเขาจะแยกบทบาทรัฐวิสาหกิจออก ไม่ใช่ว่าเป็นทั้งคนกำกับดูแลแล้วก็เป็นคนดำเนินการถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า operator กับ regulator ใช่ไหมคะจะแยกบทบาทเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
กับ ครับ คือแต่เดิมเนี่ยเรามีปัญหามาโดยตลอด อย่างเช่น องค์การโทรศัพท์ ทำหน้าที่เป็นผู้
ค่ะ ให้บริการ
ให้บริการโทรศัพท์แต่ขณะเดียวกันก็ไปให้เอกชนเข้ามาร่วมทุน
ค่ะ
คือ AIS หรือบริษัทชินวัตรอะไรต่ออะไรนะเมื่อก่อนนี้
อือฮึ
พอมาร่วมแล้วองค์การโทรศัพท์เป็นผู้ดำเนินการเองด้วยเป็นผู้กำกับควบคุม เอกชนที่เข้ามาแข่งขันกันด้วยตกลงทำงานอย่างนี้มันเละหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่าง และปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาอย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าของรางรถไฟ เป็นเจ้าของหัวรถจักรมีรถจักรวิ่งแล้วก็บอกว่าให้เอกชนเนี่ยมาวิ่งด้วย
อือฮึ อืม
แต่แล้ว การรถไฟก็เป็นทั้งโอเปอเรเตอร์คือเป็นคนดำเนินกิจการพร้อมทั้งเป็นผู้กำกับ ด้วยที่ไปกำกับกิจการที่เอกชนเขาเข้ามาแข่งขัน
ค่ะ
ตกลงแบบนี้ มันเดินไม่ได้
ขสมก.ก็ด้วยนะคะอาจารย์ขสมก.เวลาที่จะเอกชนเข้ามาวิ่งรถร่วมใช่ไหมคะหรือว่าการจะให้เปิดสัมปทานเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยสมมติในกทมเนี่ยนะคะ ก็ขสมก.ก็เป็นคนจัดการ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องแยกขสมก.จะให้บริการเฉพาะเดินรถก็ไปแต่คนที่จะจัดการทั้งหมดว่ากันว่าจะแยกให้กรมการขนส่งทางบกค่ะอาจารย์
เพราะแต่เดิมเนี่ยถ้าทำอย่างนั้นโอเปอเรเตอร์กับ regulator เป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ
มันไม่ใช่แข่งกันจริงหรอกเพราะคนที่เป็น regulator หรือโอเปอเรเตอร์รายใหญ่ของรัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าแบ่ง กิจการเล็กๆไปให้คนอื่นทำตัวเองยังผูกขาดอยู่
อือฮึ
ประชาชนเนี่ยเขาต้องการการแข่งขันเพราะการแข่งขันเนี่ยมันนำมาซึ่งทางเลือกที่ประชาชนจะเลือก
ค่ะ ค่ะ
เช่นรถไฟก็จะมีหลายบริษัทวิ่งบนรางต่างเวลากัน เวลาสมมุตินะครับ 6:30 ตอนเช้า รถไฟของบริษัทนี้ 7 โมงของบริษัทนี้ 8:30ของอีกบริษัทหนึ่งเที่ยงของอีกบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
เราก็พอใจว่าเราจะไปบริษัทไหน เราก็สามารถจะเลือกได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่จะเป็นเจ้าของรางรถไฟต้องเป็นเจ้าหนึ่งเลยแยกออกไปเลยจากการรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
การรถไฟก็ทำหน้าที่มาวิ่ง รถไฟบนราง
เป็นเจ้าของขบวนรถในการให้บริการเท่านั้น
คุณจะมีกี่ขบวนคุณก็ว่าไป
รางนี่จะโอนให้ไปอยู่กับกรมการรางเขาเรียกกันสั้นๆง่ายๆเลยค่ะกรมรางค่ะเป็นคนบริหารจัดการ
ครับ อืม อืม
ใครจะไปซื้อรถไฟมาวิ่งบนรางก็มาขอสัมปทานเป็นคนจัดการทั้งหมด
ครับ ครับ
อ๋ออาจารย์คะถ้าจะพูดว่าหน่วยงานหนึ่งที่ไม่มีปัญหาก็คือบริษัทขนส่งจำกัดใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นคือเขาก็แข่งกับพวกบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าของรถทัวร์เยอะแยะมากมายแข่งกันให้บริการได้
ใช่ครับ ถ้าจะดูให้ชัดเนี่ยก็คล้ายๆกับท่าอากาศยานจะชัด
อืมอืมอืม
บางคนเข้าใจว่าการบินไทยกับท่าอากาศยานเป็นเจ้าเดียวกันจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเจ้าเดียวกันเขาแยกกันมานานแล้ว
ค่ะ เป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนกันนะคะ
เป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนกัน ท่าอากาศยานก็เป็นเจ้าหนึ่ง
การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ใช่แล้วตอนหลังเป็นบริษัทท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่ง การบินไทยก็เป็นขณะนี้ก็เป็นรัฐวิสาหกิจจะก็มาบินบนท่าอากาศยานบนรันเวย์ของท่าอากาศยานแต่ขณะเดียวกัน คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น British Airways Japan Airlines Qantas Lufthansa อะไรก็ตามก็มาใช้สนามบิน
ค่ะ
ของท่าอากาศยาน
อือฮึ
แล้วก็การบินไทยก็แข่งกับคนอื่นไปสิ
ค่ะ
ขณะเดียวกันท่าอากาศยานก็เป็นคนที่
ให้บริการ
ให้บริการแล้วก็ regulate ว่าจะให้แต่ละเจ้ามาลงเวลาไหนจะขึ้นเวลาไหน
ทุกสายการบิน อือฮึ
ก็แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาแข่งขันกัน
ให้ความสะดวกสบายในการที่มีคนมาใช้บริการที่ท่าอากาศยานทุกที่ท่าอากาศยานเองก็มีคู่แข่งเหมือนกัน
ครับ
ของไทยเองก็ต้องไปแข่งกับสิงคโปร์ใช่ไหมคะแข่งกับในภูมิภาคเดียวกันทุกคนมีคู่แข่งในตลาดกันหมด
ใช่แต่ท่าอากาศยานเนี่ย
อ่า คนยังเลือกน้อยนะคะเลือกไม่ได้
ยังเลือกไม่ได้
<laughs> คือแข่งก็แข่งระดับภูมิภาค
คุณจะเลือกก็คือคุณจะไปสุวรรณภูมิหรือจะไปดอนเมืองถ้ากรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วสุวรรณภูมิกับดอนเมืองมันก็เจ้าเดียวกันอีกคือเป็นของบริษัทท่าอากาศยานจำกัดผมรู้เพราะผมเคยเป็นบอร์ดมาก่อนผมรู้
แต่ถ้าแข่งการเติบโตในภูมิภาคก็ยังมีก็ยังแข่งกันอยู่
ในภูมิภาคอาจจะแข่งแต่ถ้าคนจะมาประเทศไทยมันไม่มีทางเลือก
ในภูมิภาคยังแข่ง ไม่มีทางเลือก
ยังผูกขาดอยู่ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้อาจารย์คะเมื่อหากว่าเป็นสภาพเช่นนั้นแยกออกแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะดีหรือไม่ดีคะอาจารย์
ผมคิดว่ามีข้อดีก็คือว่าจะทำให้เกิดการแข่งขันอย่างรถไฟเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเราสามารถจะเลือกได้ว่าจะไปบริษัทไหน
ค่ะ อือฮึ
เวลาไหน เครื่องบินเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเลยตอนนี้เนี่ยแข่งขันกันมากมาย
ค่ะ
คุณอัญชลีพรจะไปอังกฤษหรือจะไปเยอรมัน โอ้โหคุณลองเปิดตารางการบินดูสิคุณเลือกได้บานเลยใช่ไหมเป็น10 สาย
ราคาอีก
แล้วคุณก็เทียบราคา
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็นั่งนึกว่าเอ๊ะไอ้เจ้านี้เนี่ยมันบินตรงเวลาไหม การบริการบนเครื่องบินเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
สภาพเครื่องบินเป็นยังไง สิริรวมแล้วคุณจะไปสายการบินไหนในเวลาไหนคุณก็จอง
เลือกได้เลย
ตกลงมันแข่ง
มีโปรโมชั่นด้วยค่ะอาจารย์มีโปรโมชั่นและไม่ต้องผ่านเอเย่นต์ด้วย ซื้อผ่าน
อินเทอร์เน็ตก็ได้
อินเทอร์เน็ตได้จ่ายบัตรเครดิตก็ได้สบายจะตายอาจารย์คะ
ตกลง พอมีการแข่งขันคุณก็มีอก
ผลประโยชน์ตกกับผู้ซื้อ
ถูกต้องแต่ถ้าลองผูกขาดมีเพียงแค่สายเดียว
อือฮึ
ยังไงก็ต้องบินอย่างเงี้ยแย่มาก
อาจารย์แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาจะอยู่กันได้ไหมรัฐวิสาหกิจที่เรายกตัวอย่างไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟขสมกหรือการบินไทยเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจะขาดทุนหรือจะเสี่ยงในภาวะอันตรายอะไรก็แล้วแต่เขาก็อยู่ได้รัฐบาลก็ต้องช่วยมั้งคะอาจารย์
คือคุณจะต้องดูว่า คุณจะทำเพื่ออะไรธุรกิจประเภทนี้
ค่ะ
เดิมเนี่ยรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่เกิดขึ้น เพราะว่าหนึ่ง
ลงทุนเยอะไม่มีคนลงทุน
เป็นการลงทุนเยอะเอกชนก็รายเล็กรายน้อยประเทศไทยเมื่อประมาณสัก60
ค่ะ
ปีที่แล้วคุณลองคิดดูตอนผมตัวเล็กๆเนี่ย เอกชนเนี่ยกระจอกงอกง่อยมากจะไปทำสายการบินก็ดีจะไปทำรถไฟก็ดี
หรือแม้กระทั่งปตท.ก็เหมือนกันนั่นเกิดก็เพราะว่าเอกชนลงทุนเยอะขนาดนั้นไม่ได้ค่ะ
มันก็รัฐจำเป็นที่จะต้องลงทุนและมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานก็เลยคิดว่ารัฐเนี่ยจะต้องเป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เหตุผลประการที่สองพอเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบแทนกับบรรดานักการเมืองและข้าราชการ
ไม่ใช่เพราะว่าดูแลประชาชนเหรอคะอาจารย์
เปล่าเขามีไว้เพื่อที่จะดูแลข้าราชการประจำและนักการเมือง
ให้มีรายได้พิเศษ
ให้มีรายได้พิเศษจากการเข้าไปเป็นบอร์ดเข้าไปบริหารเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันเมื่อในสมัยก่อน
อ๋อ <laughs> เป็นหม้อข้าว
เป็นหม้อข้าว
เลี้ยงดูกันไปพอดีพอดีอย่าให้ถึงขนาดเจ๊ง
และประการที่สามพอเป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
คนที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจบางคนเนี่ยไม่ต้องทำงาน ถูกเจ้านายหรือนักการเมืองหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เอาตัวไปช่วยงานที่บ้านเอาตัวไปช่วยงานส่วนตัวแล้วก็กินเงินเดือนรัฐวิสาหกิจ
อ๋อพวกที่เดินตามนักการเมืองบางคนถามว่าจริงๆแล้วพี่ทำอะไรพี่อยู่การนั่นการนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะความจริงไม่เคยไปอยู่การอะไรเลยตลอดชีวิต
ผมเนี่ย
อยู่หน้าห้องรัฐมนตรีคนนี้ตลอด
ผมเนี่ยปากไม่ค่อยดีนะตอนสมัยผมไปอยู่การท่าเนี่ยนะครับที่ผมเป็นบอร์ดการท่าเนี่ย
เหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ผมเคยขอดู
ไอ้ตำแหน่งพวกเนี้ย
บัญชีคนที่ไม่เคยมาทำงานเลยเนี่ยมีสักกี่สิบ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็มีใครบ้างแล้วผมบอกฝ่ายบริหารว่าคุณไปเรียกเขากลับมาให้หมดได้ไหม
ถึง100ไหมคะอาจารย์
คงไม่ถึง100อะแต่ว่าเยอะก็แล้วกันแต่ว่าอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละครับคือการที่เราเป็นรัฐวิสาหกิจและผูกขาดเพราะผูกขาด มันก็มีกำไรได้ง่ายๆเพราะคุณผูกขาดถูกไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณก็รีดเลือดจาก ประชาชนคนละเล็กคนละน้อยก็มารวมกันตกลงก็มีคนไปแบ่งผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ไปเป็นบอร์ด อะไรต่อมีอะไรคนก็นินทากันมากประสิทธิภาพก็ห่วยแตก
แต่ตราบใดที่คุณผูกขาดคุณก็อยู่ได้
ถูกต้อง
คือบางทีเห็นตัวเลขที่ขาดทุนของแต่ละองค์กรแล้วเนี่ยยังคิดว่าถ้าเป็นบริษัทเอกชนต้องล้มละลายไปแล้วนะอาจารย์
และคุณดูที่ว่า
ค่ะ
มันแปลกไหมตอนนี้ กิจการในการขนส่งขาดทุนเรียบร้อยเลย
อือฮึ
ตั้งแต่การรถไฟก็ขาดทุนการบินไทยก็ขาดทุน
ขสมก.ก็ขาดทุน
ขสมก.ก็ขาดทุน
รสพ.ยุบไปแล้วค่ะ
รสวนั้นยุบ อะไรที่เป็นเรื่องของการขนส่งกลายเป็นขาดทุนหมด
ขาดทุนถึงขนาดล้มละลายยุบไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันเทรนด์ของโลกเนี่ยโลจิสติกซึ่งเป็นการขนส่งเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกเท่านั้นเนี่ยกลับเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญและเติบโตอย่างยิ่งและบริษัทเอกชนของไทยนี่แหละที่เป็นเจ้าของโลจิสติกที่ประสบความสำเร็จเยอะด้วยนะคะอาจารย์แต่ทำไมที่เป็นรัฐวิสาหกิจขาดทุนล่ะคะ
ครับ อ้าว ก็คุณดูดิเจ๊เกียวยังกำไรไม่ใช่เหรอ
นิ่มซี่เสงใช่ไหมคะอาจารย์ที่เขารับส่งสินค้า
เออ เออ
จนเขาแตกลายไปทำโรงแรมไปทำลิสซิ่งแล้วค่ะอาจารย์ทำไมเขาอยู่ได้อาจารย์
ก็เพราะว่า คือแต่เดิมเนี่ยเราเคยผูกขาดได้แต่ตอนนี้มันแข่งขัน
อือฮึ
และรถไฟก็ต้องแข่งขันกับรถยนต์ รถเครื่องบินก็ต้องแข่งขันกับรถยนต์และรถไฟทั้ง3อย่างนี้มันแข่งขันกันหมดเลย และไม่ตัวของมันเองก็แข่งขัน
อือฮึ
ตกลงถ้าคุณบริหารไม่ดีคุณก็เจ๊งลูกค้าไม่พอใจก็ไปใช้อย่างอื่น ในที่สุดก็เจ๊งก็ขาดทุนหมดก็อย่างที่คุณถามว่าทำไมถึงขาดทุน
อาจารย์แต่พอมองเห็นแล้วนะคะเคยเป็นเจ้าของรางเอารางออกเคยให้สัมปทานคนอื่นเขา เอาสัมปทานคนอื่นออกและปล่อยตัวเปล่าๆให้บินเองอ่ะทีเนี้ย
อ่า
มันจะรอดเหรอคะอาจารย์
รอดได้ ถ้าตั้งใจกันสมัย ผมคิดว่าการตั้งใจคืออะไรยกตัวอย่างการบินไทยเลยดีไหม การบินไทยเนี่ย ผมเนี่ยสงสารเขานะนี่พูดกันตรงๆเดิมเนี่ยเราเคยผูกขาดในประเทศไทยบดทบริษัทเดินอากาศไทยการบินไทยเนี่ยเราเคยผูกขาด
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราต้องพูดด้วยความรักกันก่อนนะเนี่ย
<laughs> ก็พูดด้วยความรักการบินไทยจริงๆใช่ใช่
พูดด้วยความรักคนรักกันพูดกันนะ โอเค
แล้วละผมเองเนี่ยก็ถ้าบินอะไรได้
ถ้ามีการบินไทยจะขึ้นนะคะใช่
ถ้าไปการบินไทยได้จะต้องขึ้นก่อนนี่พูดจริงๆแล้วผม
ถึงแม้ว่า อาจารย์เชื่อไหมคะอย่างไปอินโดนีเซียเนี่ย ค่าเครื่องบินพอเอาการบินไทยปุ๊บนะคะมันแพงขึ้นมาอีก1 ใน 3เลยค่ะ
อ่า
<laughs> ของทัวร์ในกลุ่มนั้น
อ่าแต่ว่า
ใช่เราก็ยังใช้เราก็ยังใช้
บางทีเราไปได้เราก็อยากจะใช้เพราะว่า
เราก็ยังใช้ค่ะ ค่ะ
หนึ่งชื่อว่ามันเป็นไทยมันเป็นของประเทศไทย
แล้วชอบด้วยค่ะ
แล้วก็ชอบอันนี้ก็ต้องพูดกันด้วยความรัก
<laughs> ชอบขึ้นแล้วมีความสุข ชอบ
แต่ว่าพอมาอยู่ในโลกปัจจุบันนี้
ค่ะ
การบินไทยต้องแข่งขันกันเป็นกับ10บริษัท10สายการบินทั่วโลกไม่ใช่10เฉยๆบางจุดเนี่ยมีมากกว่า10
ค่ะ
ตกลงถ้าการบินไทยยังบริหารแบบราชการที่มีคน สามารถที่จะสั่งว่าให้บินไปเส้นนี้ได้ ซื้อเครื่องบินมันซะแทบทุกรัฐบาลที่เข้ามาก็จะซื้อเครื่องบินใหม่
อือฮึ เพราะมันได้อะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มันมีคอมมิชชั่นมันมีอะไรต่อมีอะไร การจะซื้อผ้าห่มปกติบนเครื่องบินเนี่ยมันจะต้องเบา
อือฮึ
เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะเวลาบินไปเนี่ยมันเพิ่มน้ำหนักมันก็เพิ่ม
มันเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มพลังงานน้ำมัน
น้ำมันเพิ่มพลังงาน ตกลงไม่ว่าจะขยะการบินไทยมันก็ขายได้เพราะว่าขยะนั้นน่ะประกอบไปด้วย
ของที่ยังใช้ได้
โอ้ของใช้ได้เต็มไปหมดเลยในขยะตกลงก็ขายได้มันก็มีผลประโยชน์เต็มไปหมดเลยว่ามีคนวิ่งเต้น
ค่ะ
จะไปขายไอ้นี่ให้การบินไทยจะรับซื้อไอ้นั่นจากการบินไทย ตกลงถ้าเป็นยังเป็นระบบรัฐวิสาหกิจเป็นราชการ มันจะมีคุณพ่อรู้ดีคุณแม่รู้ดีคุณพ่อวิ่งเต้นคุณแม่วิ่งเต้นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
อือฮึ
และเส้นทางการบินไหนที่ไม่คุ้ม ก็ถูกนักการเมืองบอกว่าอยากจะให้บินแม้กระทั่งบางจังหวัดคุณเคยเห็นไหมอย่างโคราชกรุงเทพโคราชเนี่ย
เพื่ออะไรอะคะ
ย้ายไปเอ่ยชื่อเลยนักการบินคนไหนบอกว่าให้การบินไทยเคยบินจากกรุงเทพไปโคราช
ค่ะ
นั่งรถ3ชั่วโมงแต่คุณบินเนี่ยประมาณ 35-40 นาทีแต่คนต้องไปรอที่ดอนเมือง
อือฮึ
ไปรอเกือบชั่วโมงแล้วก็เดินแล้วบินเนี่ยยังข้ามหัวเมืองโคราชไปอยู่ที่ไกลแล้วนั่งรถกลับเข้ามาอีกเกือบชั่วโมงคนเขาก็ไม่ขึ้นสิครับเครื่องบิน
เจ๊งไปแล้วใช่ไหมคะ
มันก็เจ๊งสิครับในที่สุดแล้วก็
สนามบินก็ทำอะไรล่ะ
สนามบินก็ เอาไว้ให้ควายดูอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยปัญหามันเยอะอย่างเช่นในเรื่องนี้นะครับเราลองไปฟังไหม
ฟังใครดีคะอาจารย์
ผ
ผู้บริหาร
มเคยสัมภาษณ์ผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย คุณพิสิทธิ์กุศลสายนนท์
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งคือเป็นคนที่ พูดง่ายๆว่าเป็นคนขายตั๋วให้การบินไทยเป็นเอเย่นใหญ่
เป็นเอเย่นต์
แล้วก็เป็นคนที่ ใช้บริการการบินไทยและรู้ไส้ในของการบินไทยดี ผมเคยสัมภาษณ์ไว้ในรายการลงเอยอย่างไรเราไปฟังบางช่วงบางตอนก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเป็นรัฐวิสาหกิจ
เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะว่ากิจการใด ที่เอกชนทำไม่ได้ แต่ประเทศจำเป็นต้องมี เช่นรัฐเนี่ยจะต้องลงทุน เพื่อฟื้นฟูกิจการนั้นขึ้นมาแล้วหลังจากที่กิจการนั้นรัฐ สามารถจะปล่อยให้เอกชนทำได้รัฐก็ควรจะถอยออกมา แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อคือการบินไทยคิดอย่างราชการ อย่างรัฐวิสาหกิจเพราะเรายังเป็นส่วนของราชการนะฮะ
ตอนนี้ยังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่
เช่น ยังรัฐวิสาหกิจอย่างแท้เราไม่เคยเปลี่ยนไปจากรัฐวิสาหกิจเลยตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้เรายังเป็นรัฐวิสาหกิจเต็มตัวอยู่ตลอดเวลาไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ52 ปีผ่านไปแล้วขณะที่ข้างนอกเปลี่ยนแปลงไปมากมายแต่การบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็เป้าหมายของรัฐวิสาหกิจคืออะไร ก็คือส่วนหนึ่งของรัฐใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ตามนโยบายของรัฐ
อืม อืม
ฉะนั้นเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการบินไทยขณะนี้ไม่ใช่ธุรกิจนะฮะ คือเป็นสายแห่งชาติเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศไทย
อืม
เรายังเป็นทุกคนยังเข้าใจในการบินไทย ความคิด ทัศนคติของ การบินไทยขณะนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยเพราะในฐานะที่เป็น ส่วนหนึ่งของรัฐ ก็ต้องทำตามนโยบายของรัฐ
ครับ
แล้วก็ทำเพื่อรัฐไม่ใช่ประกอบธุรกิจเพื่อหาเงิน
ครับ
นะขณะยังเป็นเนี่ยนะ
ขณะนี้ใช่ครับว่า เละเทะมากแล้วผมขอพูดนะ
อืมอืม
ว่าอาจารย์นะก็เวลาผมติดต่อกับทุกสายการบินผมขายทุกสายการบินนะฮะ
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยที่บินมา เวลาติดต่อกับการบินไทยเนี่ย สำหรับผมนี่ค่อนข้างจะได้รับความสะดวก
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่อะไรก็ตาม เวลาจะติดต่อ ทำเรื่องอะไรก็ต้องทำจดหมายไป นะบางเรื่องง่ายๆเนี่ยอย่างสายการบินผมโทรศัพท์ไปคุยก็ได้เรื่องแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะหรือไม่ก็ส่งอีเมลไปถามนะหรือสมัยก่อนก็ส่งเทเล็กไปถามเขาก็ตอบกลับมาปั๊บก็ได้รู้เลยว่าต้องทำไงต่อไป
อืม
แต่การบินไทยนี่ขอโทษครับพิมพ์จดหมายอย่างดีแล้วต้องส่งไปให้กับ เจ้าตัว VP อะไรเนี่ยแล้วก็รอไปเรื่อยๆฮะรอกว่าจะตอบมาเนี่ยบางทีไปขอราคาให้เขาพิจารณาลดราคาลงมาหน่อย100มาเหลือสัก95ใช่ไหมฮะก็รอไปจนมันเลยไปแล้วฮะยังไม่ตอบมาเลยอย่างเงี้ยเพราะมันช้าแล้วเป็นระบบ
ตกลง ยังเป็นราชการ
ราชการมากฮะการบินไทยก็ เปลี่ยนอยู่เรื่อยพอเปลี่ยนรัฐบาลทีก็เปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยน
ก็จะรัฐวิสาหกิจนะ
DD เปลี่ยน DN เปลี่ยน DG เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยนะมันเปลี่ยนกันบ่อยจนไม่รู้ว่าจะ
ใช่ใช่
follow กันยังไงบางเรื่องนี่ติดต่อกันอยู่ปั๊บเดียวเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนบอร์ดอ้าวเป็น
เพราะยังเป็นหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจอยู่
ใช่ใช่เป็นหน่วยของรัฐเป็นหน่วย
ใช่
อืม
ของรัฐ
ครับ
อืม
คือเป็นคล้ายเป็นบริษัทไม่มีเจ้าของที่แน่นอนนะเดี๋ยวก็เป็นของรัฐบาลไม่เหมือน สายการบินเอกชนบริษัทเอกชน
อืม
นะฮะ เขาก็มี long term planning มีทำอะไรค่อนข้างจะ flexibility ได้ดี
แต่ อย่าง
แต่นี่ที่
ผมจะให้เห็นภาพอย่างหนึ่งเห็นภาพที่มากกว่านั้นอีกคือว่าการบินไทยขณะนี้เป็นรัฐวิสาหกิจการเป็นรัฐวิสาหกิจในฐานะที่ประกอบธุรกิจการบิน
นะ
อืม
ซึ่งเป็นการคมนาคมขนส่งฉะนั้นต้องสังกัดกระทรวงคมนาคมเพราะฉะนั้นกฎกระทรวงหรือคำสั่งของกระทรวงคมนาคมเราต้องเชื่อฟัง
อืม ต้องปฏิบัติ
กระทรวงคลังเพราะว่ามันเงินของแผ่นดิน
โอ้ครับ
นะฮะสำนักนายก แม้แต่สำนักงบประมาณซึ่งเราไม่เคยต้องใช้เงินงบประมาณเราก็ต้องงบประมาณเราต้องผ่านเขา
อืม
นะฮะต้องผ่านแล้วการลงทุนการวางแผนระยะยาวต้องผ่านคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
สสช.
อืม
เราต้องผ่านหมดฮะสตง.ต้องมาตรวจ ทุกอย่างกฎเกณฑ์ต่างๆเราต้องทำเหมือนสำนักนายกระเบียบสำนักนายกต้องทำตามแต่นี่มันไม่เกี่ยวกับธุรกิจเลย และขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นบริษัท มหาชน จะต้องมีกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์มาควบคุมฉะนั้นเราจะมีกฎเกณฑ์มากมายเลย บางครั้งมันกฎมันขัดกันเองเนี่ยเราไม่ทำยังไง
มันจะหมดสมัยสิครับแบบนี้
แต่นักการเมืองเขาสั่งได้นะสั่งปั๊บเดียวบินเลยเนี่ยการเมือง
ก็สั่งได้
<laughs> อาจารย์คะถ้าปัญหามันชัดขนาดนี้นะคะ ทางออกคงจะต้องไม่ใช่รัฐวิสาหกิจต่อไปแล้วมั้งคะอาจารย์
คือการบินไทยอยู่ในตลาดแข่งขัน สูงมาก ถ้ายังทำงานแบบรัฐวิสาหกิจคือข้าราชการก็ดี หรือว่ามีนักการเมืองที่สั่งได้แล้วก็
มีระบบสั่งการอะไรเต็มไปหมดแบบนี้ฮะ
ใครจะขึ้นตำแหน่งไหนใหญ่แค่ไหนก็จะมีคนมาค้ำไว้อย่าย้ายหรือให้ย้ายไปนู่นย้ายไปนี่
อือฮึ
เวลาไปประจำอยู่ต่างประเทศเพราะสายการบินเนี่ยการบินไทยก็จะมี
ค่ะ
เยอรมันบ้างอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้าง ออสโลบ้าง โคเปนเฮเกนบ้างบางที่อยู่ติดกันก็เลยกลายเป็นส่งคนไปประจำการเป็นประเทศ
เหมือนเป็นทูตเลยเหรอคะอาจารย์ เป็นนายสถานี
เป็นนายสถานีค่าใช้จ่ายก็เยอะ
มีบ้านพักด้วยบ้านพักเป็นเจ้าของชัดๆเลยอะค่ะ
ก็เบิกได้ถ้าไปเช่าก็เบิกได้
แต่ว่าเขาบอกบางที่นะคะการบินไทยเป็นเจ้าของแล้ว มีความคิดว่าจะขายทิ้งด้วยซ้ำไปเพราะก็เป็นภาระ
คราวนี้ถ้าคุณดูสายการบินอื่นเนี่ยเวลาเขาส่งคนไป
ฮะ
เขาไปอยู่ประเทศหนึ่งเขาดูแลในภูมิภาคนั้นเลย คนคนเดียวไม่ใช่ว่าวันหนึ่งมีไม่กี่ flight ดูแลไม่กี่ flight แล้วเราก็นั่ง
บินดูทุก station
จะต้องบริหารจัดการมันคุ้มค่า
อือฮึ
อันนั้นนะเพราะว่ามันเป็นเอกชน เอกชนเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขานึกถึงกระเป๋าเขาว่ากระเป๋าเขาจะฉีก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องเข้ามาบริหารจัดการใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างการบินไทยเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆถ้าผมเป็นพนักงานการบินไทยนะ ผมก็อยากที่จะอยู่กับบริษัทที่มันยั่งยืนและมีกำไร
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ก็ขาดทุนเยอะ
ค่ะ
สิ่งที่รัฐขณะนี้วางแผนจะทำจะปลดคนออกประมาณ 5,000 จาก 25,000 ใช่ไหม
อาจารย์เห็นแผนหรือยังคะใช้เวลา 8-10 ปีค่ะ
8 ถึง 10 ปีก็ค่อยเป็นค่อยไป
จะไหวไหมฮะเนี่ย
นะมันจะไหวไหมที่คุณตั้งคำถาม
<laughs> 8-10 ปี
2จะตัดสายการบินเที่ยวไหนที่มันไม่ได้กำไรเอาออกเหลือแต่ สายไหนที่มันได้กำไร
แต่อาจารย์เห็นไหมคะว่าสายการบินที่ไม่ได้กำไรเช่นอะไรบ้างอย่างไม่น่าเชื่อไป LA ซึ่งคนไทยอยู่มากที่สุด ขาดทุนค่ะ
อันนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะเราเนี่ยดันไปซื้อเครื่องบิน
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมที่จะบินยาว
อือฮึ
เขาจะไม่ใช้กันแล้วทั่วโลก อย่าให้ผมเอ่ยเลยว่าใครเป็นคนตัดสินใจ พูดสักนิดนึงก็ได้มันก็ในสมัยทักษิณนั่นแหละเอาถ้าพูดกันตรงๆซื้อเครื่องที่ไม่เหมาะสมคุณลองคิดดูจะต้องบิน
พูดเลยก็ได้ค่ะ ซื้อเครื่องที่ไม่เหมาะสม
14 ถึง 17 ชั่วโมงจากไทยไปอเมริกา แล้วก็ซื้อเครื่องประเภทนั้นจากกรุงเทพ โก้ดีบินตรงไปถึง LA บินตรงไปถึงนิวยอร์ก
ที่โฆษณาไงฮะ
ที่โฆษณาว่าบินตรงได้
บินตรง
14 ถึง 17 ชั่วโมงที่นิวยอร์กเนี่ย 17 LA 14 ตกลงคุณรู้ไหมว่าคุณต้องขน
ค่ะ น้ำมัน
น้ำมันจากกรุงเทพเพื่อที่จะบินไปในช่วงท้ายๆไปใช้น้ำมันในช่วงท้ายๆ
แทนที่จะไปจอดรับส่งคนแล้วก็เติมน้ำมันใหม่แล้วก็ค่อยไป
ต้นทุนก็ถูกกว่าเครื่องบินก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องบินพิเศษที่มีถังเก็บน้ำมันมากมายมหาศาลห
ใช่ค่ะ แล้ว direct flight ก็แพงด้วย
นักก็หนัก แล้ว direct flight ใช่ก็แพงด้วย ตกลง มันก็เลยไม่คุ้มอย่างที่บอกไป LA มันก็เจ๊งก็นี่ก็คือดูด้วยเหตุผล
โรมมิลานก็อยู่ในข่ายที่จะตัดทิ้งด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
มันล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่คนอื่นเขาบินได้ไม่เจ๊งอะค่ะ
มัน
<laughs> มันแปลกตรงเนี้ย
บางทีคนอื่นเราแข่งขันเราสู้คนอื่นไม่ได้ไง
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันตรงๆนะ
ค่ะ เออ
ด้วยความรักการบินไทยเนี่ย และถ้าผมเป็นพนักงานการบินไทยผมจะ happy ด้วย
ค่ะ
ก็คือว่า บริหารจัดการแบบเอกชนเสียเลย
อะไรที่ไม่ได้กำไรก็คิดกันใหม่
และจะทำแบบเอกชนเพราะว่าตอนนี้มันต้องแข่งขันกันสูงมากมันจะได้อยู่ได้
อาจารย์แนวโน้ม
เดี๋ยวจะทำแบบเอกชนได้นั้น จะต้องกระจายการถือหุ้นไปให้เอกชน ถ้าคุณเนี่ยยังคงเป็นรัฐวิสาหกิจ มันก็จะมีกฎระเบียบมันก็จะมี ส่งคนมาเป็นบอร์ดอย่างที่คุณเห็นอยู่บางคนมันมาเนี่ยแล้วมันทำอะไรเนี่ยเราก็เห็น เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะลดทุนของรัฐ ให้มันเหลือต่ำกว่า 50% ผมยังคิดว่าประมาณเกิน 25% 30% ก็สามารถจะกำหนดทิศทางของการบินไทยได้พอสมควร
อือฮึ
แต่ขณะเดียวกันจะมีเอกชนที่เขาเข้ามาร่วมถือหุ้นในการบริหารจัดการทำให้มันกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าแล้วก็แข่งขันกันอย่างจริงๆกับต่างชาติ คุณรู้ไหมว่า Japan Airlines
เนี่ยกำลังจะถามอยู่เนี่ยว่าเทรนด์ของธุรกิจการบินนี่เขาไม่มีแล้วใช่ไหมคะรัฐวิสาหกิจในโลกนี้
ก็คุณลองดู Japan Airlines นี่ยังเป็นของรัฐบาลญี่ปุ่นไหม
เขาขาดทุนค่ะ
แล้วเขาทำไง
ต้องเป็นเอกชนค่ะ
เขาขาย
มาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะ ล้มละลายเหมือนกัน
British Airways ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วก็คือให้เอกชนมาถือหุ้นมากขึ้น
ขาย ล่าสุดสายการบินที่ดีที่สุดในโลกสายการบินคือ Qantas ก็มีปัญหาเหมือนกัน ค่ะ
ตกลง เราเนี่ยคงจำเป็นนะที่ผมพูดตรงๆเพื่อความอยู่รอด
ค่ะ
และเพื่อความอยู่ยาวด้วย คำว่าขายหรือคำว่าเอาเอกชนมาร่วมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนว่าไม่มี บริษัทไทยอินเตอร์หรือไม่สายการบินไทยไม่มีไม่ใช่ธงชาติไทยยังติดทำทุกอย่างเพียงแต่การบริหารจัดการจะใช้มืออาชีพมากขึ้นไม่ใช่ว่าเอาคนมาเอาใครมาลูกเต้าเหล่าใครที่เป็นเส้นสายมาทำงานแต่เขาจะคัดและดูคนที่มีประสิทธิภาพจริงๆ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคนชอบหรือไม่ชอบกันแน่ค่ะ <laughs> ที่ว่าเส้นสายเข้าไม่ได้เนี่ย <laughs> ยังสงสัยอยู่
ก็ถ้าคุณไม่มีประสิทธิภาพคุณคงไม่ชอบใช่ไหมคุณก็อยากจะได้เส้นสายที่จะเข้ามาแต่ถ้านึกถึงชาติจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องทำ
แล้วนึกถึงความภูมิใจของตัวเองนะคะว่าการได้อยู่บริษัทที่มันมีกำไร พึ่งตัวเองได้มันคงภูมิใจกว่าอยู่บริษัทที่ขาดทุนตลอดน่ะ
คุณฟังผมเนี่ยคุณคงไม่อยากจะเชื่อแต่คุณลองกลับไปฟังคุณพิสิทธิ์กุศลาสายานนท์อดีตผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยและคุณชลินนุกรนวรัตน์ที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ดูว่าเขามีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้
ค่ะ
ปัจจุบัน ธุรกิจการบินมีการแข่งขันกันอย่างสูง ทำให้สายการบินแห่งชาติหลายแห่งต้องปรับโครงสร้างการบริหารเป็นธุรกิจเต็มตัว โดยรัฐบาลขายหุ้นส่วนใหญ่ให้เป็นบริษัทเอกชนอย่างแท้จริง เช่น British Airways ของอังกฤษ Air France ของฝรั่งเศส Swiss International Airlines Japan Airlines China Airlines
ถ้าการบินไทยไม่ ปรับเป็นรัฐ ออกจากรัฐวิสาหกิจขายให้เป็นบริษัทมหาชนจริงๆเนี่ย จะอยู่ได้อีกสักกี่ปีมันจะเจ๊ง
ผมตอบไม่ได้ว่าอีกกี่ปีแต่ผมตอบได้ว่า
ไปแน่
มันต้องถึงจุดที่ต้องบังคับให้เปลี่ยน แต่นี่มันก็เพียงแต่ว่าขณะนี้เราควรจะถามตัวเราเองว่าเราจะให้เปลี่ยนเพราะบังคับโดยเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเพราะเรารู้ตัวแล้วเราให้วางแผนเปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นแหละที่จะตอบได้ว่าเปลี่ยนมันเปลี่ยนแน่แต่เมื่อไหร่ไม่ทราบแต่
แต่ถ้ายืนเป็นรัฐวิสาหกิจไปไม่ได้แน่
มันไปไม่ได้แน่เพียงแต่ว่าไม่เร็วก็ช้า
คุณชลินนะครับ คุณชลินนะครับไปได้ไหมถ้ายังเป็นรัฐวิสาหกิจ
ไปไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ผมอยากจะให้รัฐบาล เริ่มตระหนักว่าตื่นได้แล้ว52 ปีมาดูซิว่า รัฐบาลยังต้องการการบินไทยเป็นสายชาติหรือเปล่าถ้าคำตอบไม่ ก็ควรจะเริ่มทำตอนนี้แล้ววางแผนกันดีๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเขาบอกใช่ล่ะเขาจะเอาไว้ล่ะ
เขาใช่ก็ต้องมีเหตุผลมันใช่ไงผมยังไม่เห็นว่าเหตุผลมีอะไรเขาไม่ได้ใช้การบินไทยตอนนี้
ครับ
นอกจากขอตั๋วฟรี
<laughs> หรือฝากคนทำงาน
ซึ่งมันไม่เกี่ยวรัฐถูกไหม
สั่งให้ซื้อเครื่องบินสั่งให้ซื้อเก้าอี้
ซึ่งไม่เกี่ยวรัฐ ผมพูดถึงว่าเราเนี่ยการที่จะพูดออกมาต้องพูดอย่างฐานะเป็นรัฐคำว่ารัฐนะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะคือรัฐอาจารย์ก็มีสิทธิ์คุณเชลินก็มีสิทธิ์
คือรัฐก็คือเพื่อประโยชน์ของรัฐไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของ
ของรัฐใช่ไหม ไม่ใช่ส่วนตัว
ส่วนตัวของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
หรือแอบแฝงอันนั้นหรือใต้โต๊ะไม่เกี่ยวผมถือว่าตอนนี้รัฐบาลควรจะถามตัวเองรัฐบาลนี่มาจากประชาชนต้องถามว่าแล้วตอนนี้รัฐยังต้องการบินไทยหรือเปล่า แต่ถ้าถามการบินไทยไปดูการบินไทยก็ดูตัวเองเหมือนกันว่ายังต้องการเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่าได้อะไรจากการรัฐวิสาหกิจการบินไทยจะตอบทันทีเลยว่าไม่ได้เลย
ครับ
แต่การบินไทยยังไม่ไปดูให้ไปดูจริงๆการบินไทย
เอาละครับ
ผมก็ขายการบินไทยมาตั้งนานแล้วนะครับ30
คุณชลิน
ปีผมว่าอยากให้การบินไทยเจริญนะฮะ แข่งกับสายการบินอื่นๆที่เกิดมากันเยอะแยะเลยให้การบินไทยอยู่ในระดับ ชั้นนำของโลกนะฮะโดยเฉพาะแค่เป็นที่1ที่2ในเอเชียเนี่ยผมก็ happy แล้วฮะ
แล้วจะทำไง
ก็ ผมว่า Privatization นะครับ
คุณพิสิทธิ์บอกว่าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปอยู่ไม่ได้ จากวันที่คุณพิสิทธิ์พูดนะคะจนมาถึงวันนี้ประมาณ 5 ปีค่ะ ตั้งแต่ปี
ก็จวนแล้ว
53มันจะถึงจุดนี้แล้วหรือยังคะที่ต้องเปลี่ยน
นั่นน่ะสิ
เปลี่ยนเองหรือถูกบังคับให้เปลี่ยน แต่ถ้าไม่เปลี่ยนอยู่ไม่ได้
ครับ
ทิ้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะอาจารย์
ครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจทั้งหลายเนี่ยได้ยินมาว่าเขากำลังจะตั้งบริษัทโฮลดิ้งใช่ไหม
ก็คือหุ้นที่กระทรวงการคลังถืออยู่ในทุกรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะคะ
เอามารวมกัน
เอามารวมกัน แล้วก็บริษัทเนี้ยจะเป็นคนจะเรียกว่าบริษัทหรือองค์การอะไรก็ยังไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นคนจัดการประเมินตัดสินใจในการลงทุน
ก็เป็นพูดง่ายๆเป็นองค์การหรือบริษัทลงทุน ที่จะประเมินแล้วก็จะทำให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไปฝากไว้อยู่กับกรมกองในกระทรวงต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นท่าอากาศยานก็ไปขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคม
ซึ่งทำให้มีอิทธิพล คมนาคม
ส่วนหนึ่งก็อยู่กระทรวงคลังส่วนหนึ่งก็ไปอยู่กระทรวงอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยมันก็มีอิทธิพล
อือฮึ
ตกลงเราจะเลิกหากินกับรัฐวิสาหกิจใช่ไหมที่ข้าราชการก็ดีนักการเมืองก็ดีจะได้สิทธิพิเศษหรือได้
ค่ะ
รายได้พิเศษจากการมาบริหารกิจการพวกนี้
แต่บริษัทที่จะไปรวมเนี่ยถ้านักการเมืองไปคุมได้และไม่สุจริตทีนี้เจ๊งหมดนะคะอาจารย์
ก็เพราะฉะนั้นก็จะต้องช่วยกันดูตรงนี้
<laughs> เพราะทุกบริษัทวิสาหกิจอยู่ที่นั่น
เอาละเราก็เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
พักก่อน